สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาที่แปลงประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาอัปเดตนะครับ ต้นแตงโม ลอยฟ้านะครับ เป็นระบบปลูกอินทรีย์นะครับ ปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้มีเรื่องที่น่ายินดีนะครับ และก็เรื่องที่ ไม่ค่อยโอเคนะครับ เรื่องแรกนะครับ หลังจากที่เราผสมเกสรไปนะครับ กลับบ้านไปประมาณ 6-7 วันนะครับ แตงโมตอนนี้ลอยฟ้าของเรานะครับ ขยายเติบโตได้ดีนะครับ ขนาดใบไม่ต้องห่วงนะครับ ขนาดใบไม่ต้องห่วงนะครับ ใหญ่เช่นเคยนะครับน้ำหมักปลาทะเล นี่ครับ ดูถ้าเทียบกับมือผมนะครับ พี่น้อง หลายคนก็อยากรู้นะครับว่า วิธีการนะครับทำน้ำหมักทำยังไงนะครับทำไมทำแล้ว คือป้องกัน แมลงนะครับ ได้ในระดับที่ถือว่า ปลูกได้ในระบบกลางแจ้งนะครับ ดูใบครับเบลเลอร์บาร่านะครับ ใบเขียวเข้มใหญ่นะครับ ดูอันนี้ยอดนะครับอวบไหมครับ เกือบเกือบเท่านิ้วก้อยฮะ เรามาไล่นะครับจาก แรกๆเลยนะครับ แรกๆเนี่ยก็จะปลูก เป็นระบบเดิมนะครับ1ต้น2เท้านะครับเลื้อยขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เจริญเติบโตได้ดี น้ำหมักไล่แมลง เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมซื้อของมาทำให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่าผมใช้ตัวไหนนะครับ ถึงจัดการอยู่นะครับ ถามว่ามีกัดบ้างไหมนะครับ มีนะครับ มี ยอดเดินได้ดีนะครับ ใบก็ใหญ่ใบเนี่ยใหญ่เพราะว่าน้ำหมักปลาทะเลกับการให้ปุ๋ยคอกนะครับ นี่ก็ถือว่าใหญ่โอเค อันนี้เป็นแตงโมไร้เมล็ดนะครับ ตัวนี้ก็ไร้เมล็ด ผสมเกสรไปได้ประมาณ8วันประมาณนี้นะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เรื่องที่ไม่น่าโอเคเท่าไหร่นะครับ เป็นการอัปเดตนะครับพี่น้องนะ เมลอนนะครับ ตอนนี้ติดลูกแล้วครับ ช่วงที่ผมไม่อยู่นี่ก็ มีศัตรูพืชนะครับ มาทำร้าย นะครับทำให้เมลอนของเรานะครับ เกิดการเสียหาย นั่นก็คือเป็นหนอนนะครับ และก็แมลงวันทองนะครับ เจาะผลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นราน้ำค้างนะครับ เป็นราน้ำค้าง ถ้าหลายคนถามว่าจะแก้ยังไงนะครับ ตอนนี้ ผมไม่แก้ครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะที่กลับมาเจอนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ผมจะไม่แก้ ผมจะสละเพื่อไม่ให้สปอร์นะครับ ตอนนี้สปอร์แก่เห็นไหมครับ มันจะหล่นลงในแปลงนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เจอก่อนหน้านี้นะครับ หรือระบบป้องกันเนี่ย เราต้องดูที่อากาศเป็นหลักนะครับ แต่ พอดีอากาศมัน อบอบอ้าวๆครับพี่น้องดูครับเย็นเหมือนกันนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในแปลงนะครับที่ปลูกในโรงเรือนนะครับตัวนั้นก็ขยายได้ดีนะครับเดี๋ยวจะต้องล้างมือก่อนนะครับเดี๋ยวสปอร์เนี่ยจะเข้าไป ปะปนกับส่วนที่ดีนะครับส่วนที่เราได้นะครับเนี่ยเป็นราน้ำค้างพี่น้องสำหรับรุ่นใหญ่นะครับที่ปลูกเมลอนก็รู้ดีว่า ถ้าแบบนี้ไม่โอเคนะครับไม่โอเคแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้อง ดูแลลูกเขาอีกนะครับและใบเสียหายขนาดนี้ฮะ ไม่ควรเก็บไว้นะครับถ้าเจอในเขตนี้ตัดใจนะพี่น้องตัดใจนะครับตัดใจ เพราะว่าเนี่ยฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าระบบ ปลูกแบบอินทรีย์นะครับแต่ว่าเป็นราน้ำค้างไปแล้วนะครับหลายคนก็อยากแก้จะแก้เฉพาะ ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับใกล้เก็บเกี่ยวแล้วก็จะแก้ไปตามอาการนะครับใบที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยให้พี่น้อง ตัดทิ้งสมมติว่ามันลูกใหญ่ใกล้เก็บเกี่ยวไงแล้วก็ประคองนะครับ ให้ใบดีๆเนี่ย ฉีดพ่นไตรโคเดอร์มานะครับแล้วก็ฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ก็ได้ฉีดให้แบบใบดีเนี่ยยังรักษานะครับแต่ถ้าแบบนี้ก็โอเค หรือนะครับเอาตรงๆนะครับชัดเจนส่วนตรงนี้เห็นไหมฮะ มันมีแมงวันทองเจาะนะครับต้องพ่นเคลือบให้โดนลูกนะครับในช่วงถ้าปลูกกลางแจ้ง นะครับ เมลอนเนี่ยจะยากกว่าอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูในโรงเรือนนะครับเดี๋ยวผมไปล้างมือก่อนพอดีนี่ฮะตรงนี้ถ้าเห็นเป็นด่างๆแบบนี้ อย่าไป รักษาเลยพี่น้องถ้าเป็นเริ่มแรกอันเนี้ยยิ่งเป็นเมลอนสายพันธุ์คิโมจินะครับก็ประมาณ50วันบวกอะฮะ อีกประมาณเดือนกว่าเกือบ2เดือนอะไม่คุ้มอะฮะไม่ได้นะครับ ไม่ได้ถามว่า ถ้าเสียดายก็เสียดายนะแต่ว่าพริกอะโอเคผมกลัวสปอร์พวกนี้นะฮะมันกระจายนะครับแล้วไปโดนแปลงพวกแตงโมนะครับหรือแปลงอื่นๆทำให้เสียหายนะคือเดิมเห็นไหมฮะ คิโมจิก็เนี่ยครับไม่แตกลายลูกก็ใหญ่ได้ดีนะครับสูตร ทำเนี่ยครับผมแสดงให้เห็นแล้วว่าก็ปลูกได้นะครับพืชเจริญเติบโตดีเป็นระบบปลูกแบบอินทรีย์นะครับ 100% นะครับ มีแค่ปุ๋ยคอกก็คือขี้วัวนะครับตอนนี้ใช้แค่ขี้วัวแล้วก็น้ำหมักปลาทะเลแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตล้างมือแล้วไปดูในโรงเรือนที่ ปลูกพร้อมกันแต่ในโรงเรือนนะครับ และตอนนี้ก็มาถึงเมลอนอินทรีย์ในโรงเรือนนะครับซึ่งมีราน้ำค้างนะครับ สอยมาใบนี้นะครับ มาแล้วนะจ๊ะมาแล้วไม่อยากไปคิดมากนะครับเด็ดทิ้งก่อนเลยใบนี้ไปก่อนเลย ก็โดนนะฮะโดนเหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องมาเคลียร์นะครับเอาให้อยู่นะครับไม่งั้นไม่ได้กินนะครับ ทีนี้ก็ผมเดินทางกลับบ้านนะฮะเนี่ยฮะจริงๆนะครับทีนี้ผมก็จะมาตัดแต่งนะครับแขนงก็คือไอ้เถาที่ยาวขนาดนี้ผมจะดัดตัดอย่างเงี้ยฮะ ให้อยู่ประมาณ ให้เป็นตัวทีนะครับแล้วก็ล็อกลูกขึ้นไปนะครับอันนี้ติดผลได้ดีสูตรปุ๋ยไม่มีปัญหานะครับสูตรปุ๋ยไม่มีปัญหาดูครับคิโมจินะครับ ติด3ลูกนะครับส่วนลูกนี้ฝ่อก็ไม่เป็นไรต้นนี้นะครับก็มีติดเห็นไหมครับอีก2ลูก 2 ลูก เห็นไหมครับ ติดมีทุกต้นนะฮะแต่ว่ามันจะยาวไงเห็นไหมครับแขนงดูยาวมากเลย ทีนี้ต้องเด็ดแล้วก็มารีแขนงออกให้หมดนะครับทำการตัดแต่ง ขึ้นไปโอ้เมื่อกี้ตกใจนะครับตกใจมีราน้ำค้างนะฮะโอ้โห ผมมาเช็คดูก็ โอเคผมต้องรีบเคลียร์แล้วดูฮะ ดูฮะโดนนะฮะ ตายแล้วตายแล้วนะครับ แล้วต้นนี้โอเคติดลูกแล้วติดลูกแล้วโอเค ติดลูกแล้วคิโมจิติดลูกมาแล้วนะครับ ส่วนสลัดนะครับ อันนี้สวิชชาร์ดนะครับสวิชชาร์ดใบใหญ่มากครับ ถ้าไม่มีหนอนกินนะฮะ ดูครับดูลูกสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เต็มไปหมดนะครับดกกากซากนะครับ แต่ต้องคัดไว้ต้นละ1ลูก ต้นละ1ลูกเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็เด็ดลีแขนงนะครับอันนี้ก็ต้องพันเถาขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้ก็พามาดูนะครับอัปเดตหลังจากที่ผมมาถึงแปลงประจวบวันแรกนะครับมีงานให้ทำอีกเยอะเลยนะครับวันนี้ขอตัวทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวจะเคลียร์งานแปลงให้สะอาดแล้วก็ ต้องคลีนนะครับเพราะว่าราน้ำค้างเห็นไหมฮะ มันจะบุกแล้วนะครับต้องเคลียร์แล้วนะครับเคลียร์แล้ว วิธีเคลียร์ของผมนะครับก็จะ ใบล่างๆที่ มีอาการเป็นราน้ำค้างนะครับ มันบุกเราเนี่ยต้องตัดทิ้งนะครับตัดทิ้ง เฉพาะใบที่จำเป็นนะครับแล้วก็ ลิ ข้อดอกนะครับออกให้หมดนะครับแล้วก็ ตัดแขนงที่ยาวๆอย่างเงี้ยพี่น้อง เพื่อไม่ให้อาหารส่งไปทางอื่นนะฮะ แล้วก็คัดลูกนะครับมาคัดลูกกันเลยดูแขนงโหยาวมากนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ นี่ฮะดูพระจันทร์สวย อันนี้เชฟไม่ดีเชฟเบี้ยวเห็นไหมครับเชฟเบี้ยวเห็นไหมครับก้นแหลมเชฟเบี้ยวนะฮะไม่เอาส่วนลูกนี้ใหญ่กว่าเพื่อนด้วย เชฟตูดบานนิดนึงนะครับ แต่โดยองค์รวมเชฟสวยนะครับก็อาจจะใช้ลูกนี้ ลูกนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับคัดเอานะครับคัดเอา โอ้โหนึกว่าไม่เป็นเยอะก็โดนเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้อง เอาแล้วไงผมขอทำงานแล้วนะครับทำงานแล้วนะครับยังไงก็ให้กำลังใจด้วยครับเมลอนอินซีนะครับ โอ้โหเละเหมือนกันนะครับเนี่ย น่าจะพอได้อยู่ครับแปลงเนี้ยเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ